ข้างล่างเนี่ยต้องโบกไม้โบกมือให้กำลังใจเราหน่อยนะคะ อ้าว อย่านิ่งอย่านิ่งอย่านิ่ง
ตื่นมากตื่นมาก พี่เต๋อครับผม
ขอเสียงดังๆหน่อยเร็ว
ขยับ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 เข้ามาสิ
กระแซะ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 เข้ามาสิ
ขยับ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 เข้ามาสิ
กระแซะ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 เข้ามาสิ กระแซะเข้าไป
ไม่ค่อยมีพื้นที่นะ หากว่าคุณรักปากดวงใจปองแต่คุณมัวนั่งมองผมก็ขอติด
ใกล้กันอีกนิดติดเข้าไปสิถ้าจะได้รักสาวต้องก้าวไว
ลูกกระท้อนนะ ถ้าจะให้หวานคอยคอยทุบรับทานหวานขึ้นมาได้
หากว่าชอบเขามันไปเอาใจจะไปไหนลูกไก่ในกำมือ
ขยับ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 เข้ามาสิ
กระแซะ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 เข้ามาสิ
ขยับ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 เข้ามาสิ
กระแซะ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 เข้ามาสิ
กระแซะเข้าไป ขอบคุณไปนะ มาตรงหน้าลุงคุณก็เจ๋งแจ๋วเชื่องดังแมวง่วงนอนในกุฏิ
ให้คนมือแบขูดมะพร้าวนี้บีบกะทิเมื่อไร จะได้มัน
หากคุณรักเขาเฝ้าแต่มองตา ห้ามต้องว่าสองว่าโชยังขาสั่น
เกิดมาเป็นชายถ้ามัวอายกันอีกกี่วันจะได้เจาะไข่แดง
ขยับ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 เข้ามาสิ
กระแซะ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 เข้ามาสิ
ขยับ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 เข้ามาสิ
กระแซะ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 เข้ามา
กระแสเข้าไป ขอเสียงด้านหน้าเลยครับ
ไป
กระแสเข้าไป โอ้
โอ้
สุดยอด
เหงื่อแตกเลย
เอ้ยเหงื่อแตกเลย
เหงื่อออกเหมือนกัน
แตกเลย
เต๋อเหงื่อแตกเดี๋ยวฉันเหงื่อให้
เอาแล้ว
ครับโอเคครับผมก็ช่วงนี้นะฮะก็
ครับ
ค่ะ
ฝนจะตกแดดจะร้อนยังไงก็อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันไว้ด้วยนะครับ
ครับ ฮะ
พวกเราเป็นห่วงนะฮะ
ใช่ ถูกต้องค่ะระวังป่วยนะคะดูแลรักษาสุขภาพกันดีๆนะคะ
ขอพูดอะไรนิดนึงได้ป่ะครับ
ค่ะ
ไม่ได้อะพี่
ผมมองไปทางนั้นผมหลอนมากเลยครับผม
<laughs> ทำไมฮะ
ดูเนี่ยนะ
เฮ้ย
นั่นไง
ตกใจมาก
ครับ
ต้องเช็คว่าเห็นคนเดียวหรือเปล่า
เห็นเหมือนกันนะครับผม
เห็นกันหมดเนาะ
เห็นกันหมดค่ะเห็นกันหมดค่ะโอเคค่ะ
อ่ะ ขอบคุณมากนะครับ
ให้พี่เต๋อลานิดนึง
อ๋อโอเค ก็วันนี้เป็นครั้งแรกนะจ๊ะที่ฉันเนี่ยได้มาขึ้นคอนเสิร์ตแล้วก็ดีใจมากได้ขึ้นคอนเสิร์ตกับเพื่อนคุณเกรซแล้วก็ขึ้นคอนเสิร์ตกับนางเอกของฉันนะจ๊ะผู้กองน่ารัก
ใช่ค่ะ
ก็ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวรับรองว่าเราต้องมาอีกแน่นอน
ค่ะแล้วก็ขอฝากละครช่อง3ด้วยนะคะอยากให้ทุกคนดูละครช่อง3ทุกเรื่องตลอดไปเลยนะคะ
เนาะ เย้
เดี๋ยวพวกเราถ้างั้นพวกเรารวมตัวกันอีกสักเพลงดีไหมฮะ
ใช่
เรียกเพื่อนๆขึ้นมารวมตัวกันสักเพลงหนึ่ง
ขึ้นกันมาเลยค่ะ
เอาขอเสียง